ครับร้าน Manop Fishing นะครับผมวันนี้พามาชมเหยื่อ Rock Jig นะครับผม ตัวนี้จะเป็นรุ่น Twin Pro นะครับ สี่สิบ กรัมเนี่ยครับพามาชมสีนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียว
เหลือเก
ท้องชมิพู
นอยากใกล้
สี่สิบ กรัม สีเงิน
แม่นเจ้า
สีไทเทเนียมนะครับ แล้วก็ตัวนี้สีรุ้ง
ได้ผิด
สีฟ้านะครับ
คุณได้ใด
สวดทรง องค์เอวเบยอาลังงานสร้าง
นี่นะครับแล้วก็สีเรืองแสงครับ
คักอีหลี สนองวาสนา
ตัวนี้หลัง
ของอายแน่นา
สีชมพูครับผม
ได้ไหม
ตัวนี้สีเรืองแสง
คน ด
สี่สิบกรัมครับผม
ี สิมีบุญบ่นอศาสตร์นี้
นี้หัวแดงครับ
สิได้บายส
ตัวนี้สีเรืองแสง
ี สู่ขวัญลับนาง
แล้วก็ตัวนี้เป็น หกสิบ กรัมนะครับ นี่นะครับ เป็นสินค้าเข้าใหม่นะครับ ร้านจะอยู่ติดเทศบาลน้ำคอก จังหวัดระยองครับผม